อัปเดตใหญ่ครั้งใหม่มาแล้วครับผม ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะฮะ หลังจากหายไป สอง สัปดาห์เลยนะฮะ วันนี้มีอะไรมาใหม่บ้าง เรามาดูกันนะฮะ มีโลกของ Dog World นะฮะ โลกของสุนัขล้วนๆเลย แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นไข่ แล้วก็มีหีบยักษ์ที่เป็น Giant Dog อ๋อเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปดูนะฮะ แล้วก็เป็น Hot Dog เราไม่ต้องลากเสียงยาว แล้วก็มี Hardcore Only Huge แล้วก็ Nightmare Exclusive นะฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วก็ คิว โอ แอล Change แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตครั้งต่อไปก็จะเป็นวันที่ สิบ มิถุนายนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บกันดีกว่านะฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะ ไปดูกัน เรามาดูที่หน้าเว็บกันดีกว่านะฮะ อัปเดตครั้งนี้ใช้ชื่อว่า Dog World Update นะครับผม มีอะไรบ้าง มา โลกของสุนัขนะฮะ ใน map ที่จะเต็มไปด้วยเมืองสวนสาธารณะ หมาเพียบเลย นี่คือสัตว์เลี้ยงหน้าตาของสุนัขนะฮะ ตัวใหม่ สิบเจ็ด ตัวนะฮะ แล้วก็มีฮิวทั้งหมด สอง ตัวนะฮะ เป็น Huge Firefighter Dalmatian เป็นฮิวดับเพลิงเหรอ ฮิวสายดับเพลิงนะฮะ แล้วก็เป็น Huge Basketball Retriever นะฮะ เป็นหมานักบาสนั่นเองนะฮะ หน้าตาน่ารัก โลกนี้จะเป็นหมาล้วนเลยนะฮะ ต่อมาเป็นตู้เปิดสัตว์เลี้ยงนะฮะ สามตู้ด้วยกัน ต่อมาเป็น Giant Dog Chest เป็นกล่องยักษ์นะฮะ กล่องใหญ่น่าดูเลย เดี๋ยวต้องไปดูกัน ต่อมาเป็น Hot Dog สัตว์เลี้ยงตัวยาวขึ้นนะฮะ Hot Dog มีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ยาวกว่า อันต่อมาคือเป็น Hardcore Only Huge ไม่นึกเลยว่าการที่เราจะเปิด Huge หรือเปิดสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ได้นั้น จะต้องไปเมือง Hardcore ซึ่งผมยังปลดล็อกมาสุดท้ายยังไม่ได้เลย ต่อมา Nightmare Exclusive Pet นะฮะ โอ้โห ดูน่ากลัวน่ากลัว เป็นแพ็คใหม่นะฮะ Titanic Nightmare Cat อยากเห็นตัวแบบใหญ่ๆ อ๋อนี่ไงนี่ไง <laughs> อันนี้แบบน่ากลัวน่ากลัวเลย อันนี้คือ Titanic นะ ถามว่าอยากได้ไหมเออ มันก็มันก็อยากได้อะมันดูแบบขลังดี เท่าที่ดูอัปเดตนะฮะ อัปเดตใหญ่มาก มีเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม และอัปเดตครั้งต่อไปนะฮะ เตรียมทากันแดดให้ดี เพราะครั้งต่อไปนั้นมันจะยิ่งร้อนแรงกว่าเดิม โอ้โห จากคุณเพสตันแล้วก็ผู้พัฒนานะฮะ เม่เป็นการอัปเดตที่แบบว่ายังจะยิ่งใหญ่กว่านี้ได้อีกเหรอเนี่ย กลับมาที่เกมกันนะครับผม ทางไปนี่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ลิมโบ มันจะต้องเป็นไอ้นี่แน่นอน นี่อยู่ที่ลิมโบนะฮะ นี่ไง dog world ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะฮะ ไปเลยจ้า dog world ทางเข้าก็จะแบบมีบ้านน้องหมาด้วย เออ น่ารัก ไป let's go มาแล้ว ว้าว ว้าว อุ้ยสวยนะ ตอนนี้ผมฟาร์มเหรียญ Cartoon Coin ไว้แล้วนะฮะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ trillion อ้าวแล้วผมได้อะไรมาวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน Lizard Reptile นะฮะ เก้าร้อยห้าสิบ T เก้าร้อยห้าสิบ trillion อู้ยังไม่เข้า เดี๋ยวดูซิว่าโซนนี้ตีเข้าไหม ใส่ทุกอย่างที่มี ไป แอบแอบนานอยู่นะวู้ตีนานอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมขอเดินปลดล็อกเมืองทั้งหมดก่อนแล้วกันนะฮะ โซนแรกนะฮะ เดี๋ยวนะมีโซนอะไรบ้างขอดูหน่อย อ่าโซนแรกจะเป็น dog park นะฮะสวนสาธารณะของหมานะฮะ มาปลดล็อกโซนต่อไปใช้ สี่ billion นะครับ โซนนี้มีชื่อว่า Dog City นะครับผม เน่มีประตูแบบนี้หมายความว่ายังไงนะ <laughs> มันหมายความว่ายังไงทำไมมีประตูอยู่ตรงนี้ เออ เมื่อกี้ผมลืมดู quest เลย ไหนดู quest โซนนี้ซิ อันนี้คืออะไร ทำลายกองเหรียญนะฮะ สองพัน กองโอ้โห แล้วก็เปิดสัตว์เลี้ยงนะฮะ ของตู้ Bone Egg นะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว แล้วก็ต่อไปเป็น Successfully Go พันพัง Sky อ๋อ อันนี้คืออะไรผมไม่เข้าใจ ต่อมาโซนของ Dog City นะฮะ quest คืออะไรเอ่ย เปิดไข่สัตว์เลี้ยงนะฮะ ของตู้ Polar Egg นะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว นี่ถ้าใครแบบไม่มี game pass เปิดไข่สามใบหรือแปดใบนะ บอกเลยว่าโคตรนาน แล้วก็ quest นี้คือทำลายผลไม้ อ้าว นี่ของชอบอยู่แล้ว สบายๆ อันนี้ง่าย ต่อมาเป็นรับ free gift นะฮะ สามร้อย ครั้งด้วยกัน อ่าทดลองเลย นี่ หนึ่ง สอง สาม อ่า โอเค มันก็กลางๆนะ แต่ก็พอทำได้วันละสิบสองวันละสิบสองก็น่าจะเดือนหนึ่ง <laughs> มาดูโซนต่อไปครับผม โซนต่อไปใช้ สิบห้า billion นะฮะ ไป Dog Rescue นะฮะ ดูวาร์ปซิ อ๋อ Dog Fire House สถานีดับเพลิงนะฮะ มีอะไรไหมโซนนี้ ปีนได้ไหม ผมอยากรู้ ปีนได้ด้วย <laughs> เฮ้ย ถ้าปีนได้แบบนี้ อย่าบอกนะว่ามีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ด้วยความซน อยากรู้ว่าข้างบนมีอะไร ข้างหลังอะไม่มีตู้ลองตู้ลับอะไรเนาะ <laughs> ไหนดู quest ของโซนนี้หน่อยฮะ quest โซนนี้นะครับผมทำการเปิดตู้ไข่นะฮะของตู้ Dog Egg นะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวอีกแล้ว แล้วก็ต่อมาเก็บเหรียญ cartoon coin ให้ได้ทั้งหมด สิบสามจุดเจ็ด billion ถ้าไม่โซนนี้ก็แสดงว่าฟาร์มตรงโซนไหนก็ได้ที่เป็น cartoon coin น่าจะไม่ยากนะเนี่ยรถเร็วรถเร็วอยู่รถเร็วอยู่ แล้วก็ quest ที่สามนะฮะเป็น Dark Matter ห้า hot dog pet โอเคฮอทดอกนะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงฮอทดอกห้าตัวนะให้เป็น Dark Matter นั่นเองนะครับ ก็ฮอทดอกเหรอ เปิดยากไหมอะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูตู้สัตว์เลี้ยงโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีหนึ่งโอเคต่อมาโซนสุดท้ายนะฮะใช้หนึ่งร้อย billion โอ้โหหนึ่งร้อย billion ถือว่าเยอะอยู่นะ ดีนะฟาร์มมาก่อนอู้โซนนี้อันนี้ตีได้ใช่ไหมเอาเดี๋ยวว่าตีได้ <laughs> เห็นเรื่องแสงแบบนี้ผมว่านึกว่าตีได้เป็นรูปปั้นนะฮะ นี่สินะกล่องหีบสมบัติหมานะฮะ พลังไอ้โจ้ตัวนี้คือ สองพัน เอส เอ็กซ์ สองพัน เอส เอ็กซ์ ใช้เวลาน่าจะนานพอสมควรอยู่เหมือนกัน แรงสุดตอนนี้ที่ผมมีคือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คิว นะฮะขนาดมี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คิว ก็ยังตีไม่ค่อยจะไหวเลย <laughs> ดูดิ นานนะเนี่ย โอเค ในดู quest ของโซนสุดท้ายหน่อยฮะทำลาย Giant Dog Chest นะฮะ ก็คือพังกล่องยักษ์นี้นะฮะ ทั้งหมด ห้าร้อย กล่องด้วยกัน โอ้โห แล้วก็ quest ที่สองฮะ use the huge machine สามครั้ง ใช้ไอ้ตู้ huge machine นะฮะไอ้ตรงโซนเมืองแรกครับผมสามครั้งด้วยกันนะฮะ quest ที่สามนะฮะ เปิดให้ได้ Secret นะครับผม ยี่สิบห้า ตัวของตู้ Dog Egg นะฮะ หินเอาเรื่องอยู่นะ ถ้าสัตว์เลี้ยงไม่มีพลังที่โจมตีสูงๆ นี่คือหินอยู่เหมือนกัน ต่อมาผมสงสัยตรงนี้มากเลย Dog Mansion ไอ Mansion อันเนี้ยผมว่านะ มันจะต้องเหมือนไอ Kawaii World แน่นอน ตรงนี้มันต้องเข้าได้แน่ๆ Exclusive Pet Egg นะฮะ อันใหม่นะครับผม แพ็คนี้ชื่อว่า Exclusive Nightmare นะครับผม Limited Time มีตัวใหม่ทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะครับ มีเจ้าตัว Nightmare Spirit นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Nightmare Bear สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ Nightmare Kraken นะฮะ สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นตัว Huge Nightmare Spirit นะครับผม หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ Nightmare Kraken นะฮะ เป็นตัว Huge นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวที่น่าจะเปิดยากที่สุด ไม่ต้องน่าจะละ เปิดยากจริงเลยแหละ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ กับตัว Titanic Nightmare Cat นะฮะโอ้หน้าตาน่ากลัวเลย ไอแพ็กเนี้ยน่าจะเหมาะฮาโลวีนมากกว่านะ เออ โอเค กลับมาที่ตู้สัตว์เลี้ยงนะฮะ นี่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ ตู้แรก หนึ่งร้อยสี่ เอ็ม ต่อหนึ่งฟองนะฮะ แล้วก็ตู้นี้ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ เอ็ม ต่อหนึ่งฟองนะครับ โอ้โห แล้วก็ดูเหมือนเขาทำสีแบบไอ้นี่ปะเนี่ย ดูแบบจางๆ มืดๆ ถ้าผมกดเปิด อ่ะลองเปิดครั้งหนึ่ง ปึ๊บ งั้นแสดงว่า อ่าโอเคผมเข้าใจแล้ว ถ้าผมเปิดสัตว์เลี้ยงต้นไหนที่ผมยังไม่มีมันจะเป็นสีแบบอ่ามืดๆนิดนึงโอเคเอ้ยอันนี้ดีถือว่าเราจะได้รู้ด้วยว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนเรายังไม่มีอันนี้ดี ตู้นี้นะฮะมี หก ตัวด้วยกันนะครับผมไอ้สองตัวท้ายน่าจะเป็นตัว Legend กับ Mythical มั้งมาดูตู้ต่อไปฮะ Cola Egg นะฮะตู้ธรรมดา สองร้อยยี่สิบสี่ เอ็ม ต่อหนึ่งฟองนะฮะส่วนตู้ตู้ทองคำสองร้อยสิบสี่ billion ต่อหนึ่งฟองนะครับผมซ้ำกันไปเนี่ยดูไปเนี่ยอ๋อไม่ซ้ำไม่ซ้ำด้วย ตู้นี้นะฮะเปอร์เซ็นต์คือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ส่วนตัว Legend กับ Mythical ไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะฮะสองตัวสุดท้าย ส่วนตู้นี้นะฮะเปอร์เซ็นต์คือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้ สองเปอร์เซ็นต์นะฮะตัวนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์และตัวนักบาสของเรากับฮอทดอกของเราไม่มีบอกนะฮะแล้วตู้นี้ฮะอ้าวมีฮิวหน่อยโอเค อย่างน้อยก็มีฮิวตัวหนึ่งนะฮะเป็นตัว Fire Fighter นะฮะเหมือนคาวาอี้เลยมันจะมีฮิวอีกตัวหนึ่งอยู่ Hardcore Only นะฮะเปอร์เซ็นต์ของตัวนี้นะครับผมมี เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวที่เหลือ สาม ตัวนะฮะไม่บอกเปอร์เซ็นต์เลยครับมาไปเคลียร์ช่องมาเลยฮะโล่งเลยครับตอนนี้ไม่รู้มีใครได้ฮิวไปหรือยังเดี๋ยวต้องมาดูกัน เออ Mythical ฮอทดอก เยี่ยมฮอทดอกแปดอันแปดใบก็คือแบบผมว่าน่าจะกินเหรียญไปเยอะเหมือนกัน <laughs> อ่ะขออีกทีนึงขออีกทีนึง เออจบสวย <laughs> อ่ะตัว mythic ของเราฮะฮอทดอกนะฮะไหนขอลองใส่หน่อยสิไอซอสที่มันราดอยู่เนี่ยถ้าดูตรงมุมนี้มันก็ไม่อะไรหรอกแต่ถ้ามุมนี้โปรโมทให้ร้านอะไรหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอก mythic นะครับผมอยู่ที่ หกจุดสี่สาม ตัว golden ของฮอทดอกนะฮะอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าแรงกว่า Lucky Tiger อุบะแล้วดู rainbow ซิ rainbow ฮอทดอก สี่สิบห้าจุดหนึ่งอู้แรงเท่าตัว แรงเกือบเท่าตัวหนึ่งเลย Lucky Tiger อยู่ที่ ยี่ ยี่สิบสามจุดสอง คิว นะฮะ ส่วนตัวฮอทดอกที่เป็น rainbow อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง คิว แรงกว่า Lucky Tiger อีกแล้วเนี่ย ผมต้องรู้ให้ได้ว่าพลังที่เป็น Dark Matter ไอตัวฮอทดอกมันเท่าไหร่ ผมต้องรู้ให้ได้ เฮ้ย เอา ได้ secret เฉย ไหนขอดูดิ สี่สิบเก้าจุดห้า ว้าว เป็นตัว golden นะฮะ ผมได้ตัว secret Atomic Corgi มานะฮะ เป็นตัวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ฮิวมีคนได้ยัง Huge Fire มีคนได้แล้วครับคนหนึ่ง Huge Basketball มีคนได้ยัง ยังไม่มีคนได้นะฮะ มา ก็หลังจากที่ฟาร์มจนเหลือ หกสิบสาม trillion นะฮะ จาก แปดสิบห้า trillion โอ้กินเงินมาก ตอนนี้ผมได้ฟาร์มที่เป็นตัวฮอทดอกมาแล้วนะฮะ ก็เยอะพอสมควร เดี๋ยวเราจะมาลองทำเป็น Dark Matter ดู ยี่สิบสาม นาทีนะฮะ เดี๋ยวประมาณ ยี่สิบสาม นาที เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้น่าจะได้แล้วมั้ง มา เราจะมาดูกันนะครับ ไป claim all มาดูซิว่าพลังเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า วู้นี่คือตัวธรรมดานะฮะ ไม่ใช่ shiny นะฮะ ได้ skill อะไรบ้าง มีของดีไหม ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ super teamwork โอเค ยังยังพอได้อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คิว นี่คือตัวธรรมดาที่ไม่ไม่ได้เป็น shiny นะฮะ ถ้าเป็น shiny คือตัว Lucky Tiger คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คิว ถ้ามัน สอง เท่าแสดงว่าอันเนี้ยมีสิทธิ์สามร้อยกว่าคิวเลยนะครับ สรุปตัวใหม่นี่คือแบบแรงขึ้น สอง เท่า ก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวดูตอนท้ายคลิปนะฮะว่ากล่องนี้ถ้าตีแตกแล้วผมจะได้กี่ trillion เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายจ้า ฟาร์มอย่างยาวนาน นานเกือบ สอง ชั่วโมงได้เวลาเปลี่ยนตัวแล้วฮะ เราจะใช้ Cartoon Coin Cartoon Coin เน้นๆ เอา ห้า สี่ สี่ เอา สี่ กับ ห้าให้ได้ก่อน โอเค มา Cartoon Coin ไหนดูซิ Cartoon Coin สี่ กับ ห้า เกือบทุกตัวนะ โอ้ ยี่สิบเจ็ด billion ดูอีกที สามสิบเอ็ด billion ปั๊บ สิบห้า สิบหก ยี่สิบ สามสิบ สามสิบสอง trillion อุ้ย <laughs> เหรียญตัน <laughs> ถึงขั้นเหรียญตันเลยเหรอ